น้าเบียร์88สวัสดีครับผมวันนี้จะมาจัดชุดให้ชมกันนะครับ ตัวนี้จะเป็นคัน Shimano Magentic นะครับ weight 87 ราคาจะอยู่ที่1,450 นะครับ แล้วก็ weight เดี๋ยวตัวนี้เป็น weight 87 นะ มี weight ต่ำกว่านี้ก็มีนะครับ แต่ตัวนี้เอามาจัดให้ใน weight 87 แล้วกัน 2 ท่อนต่อกลางนะครับ ตัว blank เป็น กาไฟนะครับ กาไฟผสมนะ ความยาวก็อยู่ที่ 2 เมตรนะครับ 2 เมตรพอดีเลย 2 เมตรพอดีนะครับ รอกนะครับเป็น Shimano ไคอัตนะครับ มีทั้งซ้ายทั้งขวานะ เดี๋ยวจะใส่ไคอัตตัวขวาให้ดูนะครับ ไคอัตจะมีซ้ายมีขวาเลย นี่นะครับ ราคารอกจะอยู่ที่ 2,400 เท่าไหร่นะ
2,450
2,450 บาทนะครับ ราคารอกนะครับ ดูใส่เข้าไปเป็นไง สวยไหม นะครับ สาย PE นะครับ ได้เป็นตัวนี้เลยครับ ถัก 9 PE เป็น 1.5 นะครับ ของคาตานะนะครับ คาตานะ V-Bass ราคาอยู่ที่ 200 บาทนะครับ เป็นถัก 9 สลับสีด้วยนะ เป็น multicolor นะครับ ตัวนี้ นะครับ ดูดิว่าสวยไหมนะครับ ตัวรอกเป็นรอบ 7.2 นะครับ มีซ้ายมีขวาระบบเป็นจะเป็นเม็ดลาครับ เดี๋ยวเปิดให้ดูนะ เม็ดลาแบบนี้ครับ เปิดง่ายๆแบบนี้เลย นี่เห็นไหมครับ เป็นระบบเม็ดลานะ ตีดีครับ ตีลื่น ตีไหล ตีพุ่งนะครับ แล้วก็เล่นได้หมดครับ งานช่อนชะโด นะครับ ตกได้หมดเลย คัน 87 นี้ก็เล่นได้หลากหลายนะครับ 2 ท่อนต่อกลางแบบนี้นะครับ พร้อมสาย นะ บอกเลยว่าถ้าจัดชุดเนี่ยไม่มีเหยื่อเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วน้าเบียร์มีเหยื่อให้ครับ เบ็ดเสร็จเส้นนี้น้าเบียร์คิดไปแค่ 4,000 บาทนะครับ ส่งฟรีมีปลายทาง นะครับ 4,000 บาทนะครับผม ส่งฟรีมีปลายทางครับ ถ้าใครสนใจเซ็ต Shimano แบบนี้นะ ดำแดงนะครับ ดำแดงสวยๆแบบนี้นะ ดูความสวยนะครับ เห็นไหม ดูความสวยนะ ใหม่ทั้งคู่นะครับ ตัวนี้ใหม่ทั้งคู่เลยนะครับ จัดไปครับผมในราคา 4,000 บาทครับ ส่งฟรีมีปลายทาง แล้วก็เหยื่อเดี๋ยวไปเปิดกล่องเซอร์ไพรส์ดูเองแล้วกันนะครับ